ที่กองพลทหารราบที่ สิบห้า จัดพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วันเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยกองพลทหารราบที่ สิบห้า ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีพลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานในพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วันเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เป็นมหามงคลสมัยพิเศษยิ่ง เป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดมา รวมทั้งเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมีคุณสมฤดีขำเขียวประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ สิบห้า สมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่ สิบห้า ตลอดจนผู้บังคับหน่วยผู้บังคับบัญชากำลังพลกองพลทหารราบที่ สิบห้า กำลังพลศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและประชาชนร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนี้ได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลโดยสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานีจะนำโลหิตในการร่วมบริจาคในครั้งนี้ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและผู้ที่มีความต้องการตามโรงพยาบาลและสถานพยาบาลต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ หลังจากนั้นได้ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมพัฒนาทำความสะอาดกำจัดผักตบชวาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณภายในพื้นที่ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการและกำลังพลภายในหน่วยมีจิตสาธารณะรู้รักสามัคคีร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วันเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด